ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า inzoi นะฮะ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่จำลองนะครับ เป็นการจำลองการใช้ชีวิตนั่นเองนะฮะ ก็คือมันจะอารมณ์เหมือนเกม Simulator ที่เป็นเกม The Sim นะฮะ ทุกคนเคยเล่น The Sim ไหมนะครับ มันจะเป็นประมาณนั้นเลยนะฮะ แต่ถ้าว่าเกมนี้มันจะดีกว่า The Sim ตรงที่ว่านะฮะ มันนะฮะภาพสวยกว่านั่นเอง โอเคนะฮะ <laughs> แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะอยู่ในหน้าแต่งตัวละครนะฮะ ก็คือเราสามารถแต่งตัวละครเป็นยังไงก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเลือกใบหน้าแล้วกันนะฮะ ใบหน้าจะเป็น เฮ้ย อันนี้ก็หล่อๆเอาการนะฮะ แต่ว่าผมขอเลือกทรงผมที่มันอาจจะดูนุ่มฟูกว่านี้หน่อยนะฮะ ไม่รู้ว่าทรงนี้ได้ไหมนะฮะไม่ได้นะครับ มันจะเอาไปทั้งใบหน้า เดี๋ยวผมขอจัดเป็นทรงผมแบบนี้นะฮะ โอเค เฮ้ย ทรงนี้ก็เท่นะฮะ นี่นะฮะทุกคน เท่ไม่หยอก <laughs> อันนี้ก็ด้วย เฮ้ย อันนี้นุ่มฟูดีนะฮะ แต่ก็รู้สึกว่าก็ยังไม่พอนะฮะ มันมีอะไรที่ฟุ้งๆกว่านี้ไหม ที่จะใกล้เคียงกับอวตารผมนะฮะ ที่อยู่หน้ามัดคอตช่องนะฮะ <laughs> เราจะแต่งตัวให้มันคล้ายๆมัดคอตช่องของเรานะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรที่นุ่มฟูเลย เฮ้ย อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่พอ อันนี้มันผมผู้หญิงแหละ <laughs> มันผมผู้หญิงแล้วเมื่อกี้แหละ อันนี้ผมคิดว่าทรงที่ใกล้เคียงก็น่าจะเป็นทรง มันก็ทรงนี้แหละนะฮะ ไม่ใช่ทรงอื่น หรือไม่ก็ทรงนี้นะฮะ เอาทรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ทรงนี้น่าจะใกล้เคียงสุดนะฮะ แล้วก็ผมขอ preset ให้ตัว color หรือก็คือสีผมนะ มันเป็นสีแดงนะฮะ ตัวละครเราเป็นสีแดงนะฮะ มัดคอตช่องเป็นสีแดงนั่นเอง ฟืดนะครับ สีแดงๆแบบนี้เลย แต่ว่ามันรู้สึกแปลกๆนะฮะ มันแดงดำกว่านี้ได้ไหม ต้องแดงประมาณนี้นะฮะ โอเค น่าจะแดงประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย มีผิวนะฮะ ผิวก็สามารถที่จะน่าจะเป็นเมคอัพนะฮะ ซึ่งผิวดำผิวอะไรประมาณนี้ก็มีนะฮะ ผมเอาเป็นผิวขาวๆแบบนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามัดคอตช่องเรามันผิวขาวนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีในส่วนของลักษณะเฉพาะหน้านะฮะ ตรงนี้จะมีรอยย่นคิ้วด้วย ซึ่งลองเปิดเพิ่มกันดิ อุ๊ย อุ๊ย รู้สึกแย่ <laughs> มีรอยริ้วรอยบนตรงคิ้วนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะใส่ไปประมาณสัก 20 แล้วกันนะฮะ เพื่อให้ดูนะครับ มีร่องรอยนิดนึงนะฮะ แล้วก็ถุงใต้ตานะฮะ ถุงใต้ตาก็จะมี จริงๆถุงใต้ตาควรจะมีประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องเยอะมากนะฮะ โอเค แล้วก็ตัวแก้มนะฮะ แก้มนี่ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นแล้วมันแบบ เดฟลงรีบลงกันเนี่ย ดูดมาเปล่าเนี่ย <laughs> ดูดมาเปล่า <laughs> โอเค จะมีร่องริมฝีปากนะฮะ ไหนดูดิ เป็นยังไง มันมีร่องมากขึ้นนะฮะ ผมคิดว่าจริงๆแล้ว เอาหน้าแบบนี้แหละ <laughs> ร่องริมฝีปากไม่ต้องมากนะฮะ เอ๊ะ แต่ว่ามันต้องมีสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมันดูจืดชืดไป แล้วก็รอยแยกคางนะฮะ รอยแยกคางตัวเนี้ย เฮ้ย เข้มขึ้นเลยนะฮะ ซิกมาเลย <laughs> ดูซิกมาขึ้นมาทันทีเนี่ยมีรอยแยกคาง ผมจะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ จะได้ดูซิกมานิดนึงเนี่ย โอเค แล้วก็กราม ไหนดูกรามหน่อย อุ้ย เฮ้ย ซิกมาขึ้นนะฮะ ซิกมาโบย ซิกมาโบยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ละ เอาประมาณสัก10พอแล้วนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันก็ดูกรามใหญ่ไปนะฮะ ไม่ต้องมีแล้วกันนะฮะ หน้าเรียวๆไปเลย แล้วก็ความเงาของผิวนะฮะ ลองดูหน่อยซิ อุ้ย นี่มันหน้ามัน ต้องใช้อะไรดี <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์ขายครีมนะฮะ ไม่น่าจะได้ใช้อะไรเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเอาพอดีพอดีก็ ประมาณสัก5แล้วกันนะฮะ โอเค มันจะได้ไม่ดูผิวแห้งนะฮะ ผิวจะได้ดูมีน้ำมีนวลนิดนึงนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายเลยก็จะเป็นดวงตาหรือเปล่า จริงๆก็ไม่น่าจะท้ายสุดหรอกนะ <laughs> มันก็คือตัวดวงตานะฮะ ให้เราเลือกแบบได้ ถ้าเป็นมัสคอตของช่องเรามันจะเป็นดวงตาสีแดงๆนะฮะ เป็นประมาณนี้ ทำไมดูน่ากลัวจังเนี่ย <laughs> มันดูน่ากลัวจังนะฮะทุกคน ผมคิดว่าอันนี้สวยนะฮะ แต่ว่า มันต้องเป็นสีแดงๆหน่อยนะฮะ ดวงตามัสคอตเรามันสีออกแดงๆนะฮะ ผมจะให้มันออกเป็นประมาณแดงๆประมาณนี้ แดงประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้ดูน่ากลัวมากนะฮะ แต่ก็จะมีความ เขาเรียกอะไร แดงออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ โอเค สำหรับดวงตาก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แต่ว่า เฮ้ย อันนี้ก็มีดวงตาดาวด้วยนะฮะ ซึ่งก็ เท่ไม่หยอกนะฮะ แต่ผมคิดว่าผมเอาแบบนี้ดีกว่านะฮะ อันอื่นมันดู ไม่ใช่มนุษย์นะฮะ <laughs> มันจะไม่ตรงกับมัสคอตเราเอา ให้มันอยู่สีแดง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  ประมาณแถวๆนี้ ก็แล้วกันนะฮะ โอเค นี่มันสีน้ำตาลนี่นะ เดี๋ยว สีแดงมันจะต้องอยู่ประมาณ ประมาณนี้แหละนะฮะ สีแดง โอเค ปิดป้ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเครื่องสำอางนะฮะ เครื่องสำอางนี่แบบเป็นผู้ชายเมคอัพนะฮะ <laughs> อันนี้คือ อุ้ย อันนี้ดูหน้าสว่างหล่อแล้วเชียวนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น นี่ อันนี้ดูเข้มเป็นซิกมามากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ ซิกมานะฮะ <laughs> เฮ้ย แต่ว่าถ้าดูหล่อๆมันต้องอันนี้หรือไม่ก็ อันนี้นะฮะ ผมคิดว่า อันนี้น่าจะดูเด็กกว่านะฮะ ประมาณนี้แหละนะฮะ โอเค แล้วก็ร่างกายนะฮะ เอ้ย ผอมแห้งมาเชียวนะฮะ ไม่เอานะฮะ เราต้องใส่ซิกมาโบยนะฮะเข้าไป เราต้องมีกล้ามเนื้อนะฮะ ที่ดูเท่เลยนะฮะ โอเค ซึ่งนะครับ ต่อมาก็จะมีอะไรอีก รูปร่างที่เป็นแขนนะฮะ น้ำหนักตัวเพิ่มได้ล่ะ อุ้ย อุ้ย <laughs> กล้ามเนื้อหายนะฮะ เพิ่มน้ำหนักตัว อ้วนตุ้ย อ้วนตุ้ย <laughs> เอาสักประมาณ ที่ดีก็น่าจะประมาณ 19 หรือเปล่า อันนี้มันก็ดูใหญ่ไป 16 แล้วกันนะฮะ มันก็ดูแลน เอ้ย มันก็ดูลีนขึ้นนะฮะ โอเค แล้วก็เสื้อผ้านะฮะ ผมไม่ชอบชุดนี้เลย ขอเปลี่ยนเสื้อแล้วกันนะฮะ ชุดสูท ชุดสูทได้ไหม ไม่ได้ โอเค เอ๊ะ แต่มันต้องเป็นเสื้อ <laughs> ต้องไปใส่เสื้อกล้ามอะไรกัน นี่เสื้อแบบนี้นะฮะ ท่านผู้ชายต้องใส่เสื้อแบบนี้ มันจะดูเท่หล่อนะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร ผมขอเอาเสื้อด้านนอกไป เอ๊ะ แต่ทำไมมันเวลาไม่ใส่แจ็คเก็ตแล้วมันดูไม่เท่วะ <laughs> เดี๋ยวขอ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาแบบนี้เลยเหรอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อผู้หญิงนะฮะ ทำไปได้นะฮะ สายเดี่ยวนะฮะ <laughs> สายเดี่ยวกันเลยทีเดียว อันนี้คืออะไร ไอ้ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าเสื้อเอลลอยนะฮะ อันนี้คือ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเสื้อกล้ามนะฮะ สายเดี่ยวน่าจะไม่มีนะฮะ โอเค เฮ้ย เหลือนี้นะ <laughs> มันดูแปลกๆนะฮะ ไม่เอาละ ไม่เอา ใส่เสื้อแบบปกติดีกว่านะฮะ แบบท่านชายนะ น่าจะชุดนี้ปกติสุดนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงดีไหม อันนี้มันสีส้มนี่นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะปรับได้ดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ สีแดง โอเค สีแดงได้นะฮะ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเลื่อนหาดูก่อนนะฮะ มีแจ็คเก็ตตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้สวยดีนะฮะ แล้วก็สีแดงหน่อยนะฮะ เฟิร์ส แดงแป๊ดเลยนะฮะ <laughs> เอาเป็นแดงไม่ต้องแดงมาก ซีดหน่อยนึง โอเค ตรงนี้น่าจะพอดีนะครับ แล้วก็ต่อมากระโปรงอย่างนั้นเหรอ ผู้ชายที่ไหนเขาใส่กระโปรงวะเนี่ยฮัลโหล <laughs> เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นอ้าวเสื้อหายหมดเลยนะฮะ จบแล้วนะฮะทุกคน ผมต้องแต่งใหม่ใช่ไหมเนี่ย ใส่ไป ปื๊ด ประมาณนี้ เสื้อแบบไม่ซีดมากนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เข้มมาก ประมาณนี้ดูดีนะฮะ แล้วก็ จะมีใส่เสื้อที่อยู่ด้านใน เอาเป็นตัว ยี่ห้อไหนดี เป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ เอ๊ะ ตัวนี้ดีกว่านะฮะ หรือไม่ก็ตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่า คอวีน่าจะดูเท่กว่านะฮะ โอเค แล้วก็ มีกางเกงนะฮะ กางเกงเมื่อกี้เรา มันคืออะไรไม่รู้ เฮ้ย แต่ว่าผมชอบกางเกงนี้ว่ะ เฮ้ย ดูรู้สึกทรงเหมือน ในวินเบเกอร์นะฮะ <laughs> เฮ้ย ไอตัวนี้แหละ เท่ดีนะฮะ แล้วก็ ใส่ถุงเท้านะฮะ สีขาว มันต้องถุงเท้ายาวๆนะฮะ <laughs> แล้วก็อะไรอีก มีรองเท้าให้เลือกหลายแบบเลย อุ้ย อันนี้ก็เท่นะฮะ ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ปะ ปึ๊บ มันได้แค่นิดเดียวนะฮะ ไม่ได้หมด อันนี้ก็เท่ไม่หยอกนะฮะ แต่ว่าก็ ผมชอบสีขาวมากกว่านะฮะ โอเค อันนี้ได้ไหม แต่อันนี้มันดูสีเทานะฮะ อยากได้สีขาวอ่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าปรับสีได้อีกไหม มาอยู่ในชื่อของเรานะฮะ แน่นอนว่าต้องชื่อว่ายังนะฮะ youngboy นะฮะ <laughs> นามสกุลก็ XD นะฮะ โอเค แล้วก็เรื่องลักษณะนิสัยนะฮะ ลักษณะนิสัยก็จะเอาเป็น ศิลปินเจ้าไอเดีย อินดี้ตัวแม่นะฮะ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันใน แต่ละลักษณะนิสัยนะฮะ นักฝันกลางวันนะฮะ นักฝันกลางวันนะครับ จุดเด่นนะฮะ ใจกว้าง เป็นมิตร ลังเลนะฮะ แล้วก็ยอมจำนน ก็คือเป็นพวกที่น่าจะขี้เบื่อนะฮะ <laughs> ก็เลยต้องหาอะไรใหม่ๆทำนะฮะ แล้วก็ คู่หูคู่คิดนะฮะ เป็นที่พึ่งและได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างนะฮะ เอ้ย ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเพื่อนที่ดีนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ขยันหมั่นเพียรนะฮะ รอบคอย เอ้ย ไม่ใช่ รอบคอบ จะรอบคอยที่ไหน <laughs> แล้วก็ ยามเฝ้าระวัง เป็นรปภ.หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มองหาความมั่นคงนะฮะ คาดการณ์และความไม่แน่นอน และความเสี่ยงล่วงหน้าเพื่อให้เลี่ยงสถานการณ์ไม่คาดฝันนะฮะ ยามชัดๆเลยนะฮะ รปภ.นะฮะ โอเค แล้วก็ นักวิชาการนะฮะ ใฝ่หาความรู้นะฮะและทักษะขั้นเทพนะฮะในสาขาของตัวเอง สนใจทฤษฎี เทคโนโลยีนะฮะแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเป็นพิเศษนั่นเอง ก็คือนักเรียนนะฮะนักวิชาการ หรืออาจจะเป็นศาสตราจารย์อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็นักสำรวจนะฮะฉลาดและมีเหตุผลนะฮะ ความอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกอย่างในโลกนะฮะเข้าใจทฤษฎีและแนวคิดต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งนะฮะ กระหายความรู้ใหม่ๆอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆกับนักวิชาการเหมือนกันนะ ซึ่งมันก็อยู่ในสาขาที่อยู่ใกล้เคียงกันก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะฮะแล้วก็ แน่นอนว่าศิลปินก็เราเข้าใจกันดีนะฮะ จะเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน อินไปหมดซะทุกเรื่องนะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็อินดี้ตัวแม่นะฮะ เป็นของตัวเองสูงมาก ไม่ค่อยแคร์ธรรมเนียมสังคมหรือความคิดเห็นคนอื่น ก็ผมอินดี้อะครับ <laughs> อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ ก็คือไม่แคร์ใครว่างั้น <laughs> sigma sigma นะฮะ ใครเป็น sigma ต้องอันนี้นะ แล้วก็ ไฮโซไฮซอ ฮะไฮโซไฮซอ นี่มันทรงซอนี่นะ <laughs> มันทรงซอเลยนะทุกคนอันเนี้ย มีความสามารถและทะเยอทะยานนะฮะ ก็คือถ้าใครเลือกอันนี้จะเป็นทรงซ้อนั่นเองนะฮะ ไล่ตามความสำเร็จให้ความสำคัญกับการยอมรับทางสังคมสุดๆ มีทักษะทางสังคมโดดเด่นนะฮะ เก่งเรื่องสร้างความประทับใจนะฮะให้คนอื่นนะฮะ โอเค ก็คือทรงซ้อนั่นแหละนะฮะ อันนี้ก็นักล่าเป้าหมายนะฮะ ทะเยอทะยานนะก็มุ่งมั่นสู่เป้าหมายสุดๆเลยนั่นเองนะฮะ พยายามทำทุกอย่างให้เป็นเลิศ ในทุกด้านให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพเป็นอันดับแรกนั่นเองนะฮะ ก็คือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นจัดๆเลยนั่นเองนะฮะ <laughs> แล้วก็ อาสาสมัครใจดีนะฮะ อาสาสมัครใจดีให้ความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ เอ้ย ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นะฮะ <laughs> โอเค ผมเริ่มจะอ่านผิดแล้ว และพร้อมเสี่ยงกับภัยเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเสมอนะฮะ พรีเซนต์ดีอ่านใจคนเก่งนะฮะ ถ้าเลือกอันนี้น่าจะฝึกฮาคิสังเกตได้เก่งเลยทีเดียว ฮาคิสังเกตขั้นสูง มองอนาคต 3 วินาที <laughs> ไม่ใช่แล้ว โปรยเสน่ห์นะฮะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าโปรยเสน่ห์เนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่ร่าเริงและเป็นกันเองเลยหาเพื่อนง่ายเวอร์นะฮะ แสดงความรักเปิดเผยแถมขี้อ้อนอีกด้วยนั่นเองนะฮะ จริงๆเราอยู่แค่หน้านี้ก็ผ่านไปหลายนาทีแล้วนะฮะ <laughs> มีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะฮะเกมนี้ แล้วก็ นักกิจกรรมสังคมนะฮะ ก็น่าจะเป็นการนักการเมืองนั่นเองนะฮะ ถ้าใครอยากเป็นนักการเมืองก็น่าจะเลือกอันนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> ส่วนผมไม่แล้วกัน เจ้าสมบูรณ์แบบนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น คนที่เป็น perfectionist หรือเปล่านะฮะ ก็คือเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบนะฮะ ไม่ดีไม่เอานั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็นักฝังกันวันเราไปแล้วนะฮะ นักประสานใจก็ไปแล้ว ผมเลือกเป็นศิลปินเจ้าไอเดียแล้วกันนะฮะ ซึ่ง เป็นอันดีที่ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ แล้วก็เลือกชีวิตที่ใฝ่ฝันนะฮะ ผมจะเอาเป็นชีวิต สร้างสรรค์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้นะฮะ ทำการเสร็จสิ้นไปเลยนะฮะ ไปกันเลย ก็จะมีอะไรเนี่ย น่าจะเป็นแก้ไขซอย ไม่แล้วนะฮะ ผม create family ไปเลย ชื่อครอบครัว XD นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ สร้างเสร็จสิ้นนะครับ ไปกันโลดนะฮะ อนุญาตให้สร้างโลก ก็จะมีเจ้าเหมียวขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ซึ่งผมขอข้ามแล้วกันนะฮะ เฟิร์สนะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้าโลกนะฮะ โลกสีขาว ผมมาเป็น อัลบีสแล้วกันนะฮะ น่าจะเป็นทะเล ที่ดีนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เราก็มาอยู่ในหน้านะฮะ ที่ให้เราเลือกที่พักอาศัยนั่นเอง ก็คือน่าจะให้เราซื้อบ้านซื้อที่ดินนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า จะอยู่ที่ไหนดี ตรงนี้ก็ดูดีนะฮะ แต่ว่านี่คืออะไรความสัมพันธ์ น่าจะมีคนอยู่แล้วนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมี City Nest Apartment นะฮะ น่าจะเป็น Apartment แล้วก็ มีอะไรมีตึกด้วยนะฮะ แต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวแถวทะเลน่าจะดีกว่านะฮะ ตรงนี้มีคนหรือยัง ไม่ใช่ที่พักอาศัยนะฮะ น่าจะเข้าตรงนี้ได้นะครับ ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ในราคาเท่าไหร่ 40,000 เลยเหรอ ทำไมมันแพงจังวะเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรนะฮะ เอาเป็นแบบ ว่างๆเลยแล้วกันเข้าไปนะฮะ ราคาตั้ง 40,000 นะฮะ เข้าไปที่พักอาศัยเลย เราก็เข้ามาถึงหน้าที่เป็นหน้า น่าจะเป็นที่ดินของเราแล้วนั่นเองนะฮะ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย ว่างสุดๆนะฮะ ผมมีบ้านให้ซื้อราคา 9,000 นะฮะ ได้หรือเปล่านะฮะ น่าจะได้แค่บ้านหลังนี้นะฮะ <laughs> ซึ่งหลังอื่นมันราคาแพงมากเลยนะฮะ มีเป็นแสนก็มีนะฮะ ตรงนี้จะมีตู้เย็นแล้วก็มีเตาแก๊สด้วยนะฮะ แล้วก็มีโซฟา มีชั้นหนังสือ มีอะไรต่างๆนานาเยอะเลย แต่ตรงนี้ทำไมคอมพิวเตอร์มันเก่าจังเนี่ย มันทำอะไรได้เนี่ย <laughs> คอมพิวเตอร์ยุค 90 เลยนะผมว่าเนี่ย แบบกระดองเต่านะฮะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น ห้องน้ำเหรอ ทำไมมันมีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้ มันจะไม่ช็อตเหรอ <laughs> เอาเครื่องซักผ้าไว้ในห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ อันนี้มีอะไรที่ถูพื้นด้วยนะฮะ สามารถใช้ได้ปะ ทำความสะอาด 3 ครั้งนะฮะ ดูหน่อยมันจะทำความสะอาดอะไรนะฮะ เอาไม่หยิบไม้ถูพื้นแต่ว่ามันวาร์ปมาเลยเหรอ ฮัลโหล <laughs> นี่มันเหลือเชื่อนะฮะ เหนือจินตนาการไปแล้วนะฮะ เอาเราเดินออกไปไหนละ ได้บอกให้ไปไหนเลยอ่ะ <laughs> เพื่อระยิบระยับเลยนะฮะ แล้วก็จะมีชั้นหนังสือนะฮะ ขอดูหน่อยมันทำอะไรได้บ้าง อ่านหนังสือได้นะฮะ อ่านเลย นิยายหนังสือพัฒนาตนเอง หนังสือศิลปะ เอาเป็นหนังสือพัฒนาตนเองแล้วกันนะฮะ ตัวละครเราน่าจะทำให้มันหาเงินได้นั่นเอง ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 5,000 เหมียวนะฮะ <laughs> ชื่อค่าเงินมันชื่อเหมียวนะฮะ ชื่อเหมียวเลยทีเดียวนะฮะ ใครเป็นคนคิดค่าเงินเนี่ย ค่าเงินเหมียวนะฮะ แล้วก็ รู้สึกเศร้านะฮะ อ้าว ทำไมตัวละครเราเศร้าซะงั้นนะ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองแล้วเศร้านะฮะ งงเลยทีเดียว มันคือหนังสือได้ไหม เก็บกวาดนะฮะ เก็บกวาดไม่ได้ เอาแล้วไม่วางหนังสือด้วยนะฮะ ถือหนังสือ เอามาวางที่โต๊ะ เอาแล้วก็มาเก็บกวาดหนังสืออีกรอบ คืออะไรก่อน <laughs> แล้วก็มาวางที่ตู้ โอเคเลย <laughs> แล้วทำไมนายไม่วางตั้งแต่แรกอะ เดินไปวางตรงนู้นทำไม แล้วก็ ตรงนี้มีอ่างล้างหน้าด้วยนะฮะ ล้างหน้าได้ปะ ล้างหน้าเลย ฟืด น้ำมันดูแปลกๆนะ <laughs> เป็นเส้นๆเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะผมปรับกราฟิกต่ำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ อันนี้คือถังขยะใช่ปะ ซึ่งเอาเป็นว่าผมขอเข้าไปทำการ ใช้คอมพิวเตอร์ดีกว่านะฮะ มีสิ่งให้เลือกเยอะเลย ทำสิ่งไม่ดี เขียนโปรแกรม เขียนหนังสือ แล้วก็ได้อะไรเนี่ย แต่งเพลง สร้างวิดีโอนะฮะ ก็มีอะไรเนี่ย value based action นะฮะ action execute action นะฮะ แล้วก็ general action เอาเดี๋ยว ยังไม่ทำอะไรเลย ทำไมมันพังซะละ โอ้โห คอมพิวเตอร์ มันอะไรมันจะไหม้ขนาดนั้นยังไม่ได้ใช้เลยนะ ทีนี้มันทำไงทีเนี้ย มันซ่อมได้ไหม กดซ่อม โอเค อันนี้เขาให้ทำอะไร exam broken object นะฮะ รู้สึกว่าจะซ่อมได้นะ แต่สภาพแบบนี้ปกติแล้วใครเขาซ่อมกันนะคอมพิวเตอร์ ไม่มีใครเขาซ่อมนะ ถึงขนาดไหม้ขนาดนี้แล้ว <laughs> ผมคิดว่าซ่อมเสร็จโต๊ะมันก็น่าจะกลับมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเร่งความเร็วหน่อยแล้วกัน เร่งความเร็วฟ้าสี่เลย จะได้เสร็จเร็วๆนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเช้าอยู่นะฮะ โอเค เร่งความเร็วเสร็จ ขอ อันแรกเลยแล้วกัน ทำสิ่งไม่ดีมันคืออะไร ใช้จ่ายเกินตัว ไม่เอานะฮะ เปลืองตังค์นะฮะ 5,000 มันก็จะใช้หมด 5,000 เลย ผมเอาเป็นนวนิยายโรแมนติกแล้วกัน เขียนไปเลยนะฮะ มันน่าจะทำเงินให้กับตัวซอยเราได้นั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามัน จะมีระบบหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับปาก กับเสียงเราได้ใช่ไหมมันทำยังไงไม่แน่ใจ View Camera นะฮะ โหมดถ่ายภาพ Filter นะฮะ การจับภาพใบหน้านะฮะ Motion Capture นะฮะ Motion Capture นี่คืออะไรไหนขอลองดูนะ ระบบ Motion Capture นะฮะทำให้ตัวละครเคลื่อนไหวพร้อมเพียงกับข้อมูลการเคลื่อนไหวของผู้เล่นที่ระบุ ต่อไปนี้จะอธิบายวิธีเชื่อมต่อระบบ Motion Capture ซอฟต์แวร์ภายนอกนะถัดไปนะ เปิดระบบ Motion Capture จาก เมนูด้านบนนะฮะ หากตัวละครปัจจุบันอยู่ในท่าทีโพสแสดงว่าคุณพร้อมแล้ว มันน่าจะไม่ใช่ไอการแบบพูดด้วยไมค์นะฮะ มันน่าจะเป็นการใช้กล้องถ่ายด้วย motion capture อะไรสักอย่าง อันนี้คือ คู่มือการตั้งค่านะครับ การจับภาพใบหน้านั่นเอง โปรดตรวจสอบการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของคุณนะฮะ มันน่าจะใช้ไม่ได้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้การเปิด ที่เป็น เปิดไมค์ยังไงนะ ที่ถ้าเราเกิดว่าเราพูดนะ มันก็จะ พูดตามเรานั่นเองตัวละคร ซึ่งผมก็ยังไม่รู้วิธีเล่นนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวขอดูตรง อันนี้ละกันฟิลเตอร์นะฮะ น่ารักนะฮะระทึกอะไร เอามันเป็นฟิลเตอร์ที่จะทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็โหมดถ่ายภาพนะฮะ โหมดถ่ายภาพก็น่าจะเป็นการถ่ายภาพจริงๆนะฮะไม่เอานะฮะ เดี๋ยวต้องขอจิ้มดูนะฮะ ตรงนี้จะมีซอยการ์ด น่าจะเป็นเหมือนบัตรประชาชนนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะบอกรายละเอียดของเราเลย ก็จะมีชื่อผมแล้วก็มีอะไรเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ high school อยู่นะฮะ วัยหนุ่มสาวว่างงานนะฮะ แล้วเราไม่ต้องไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย <laughs> หรือต้องไปนะฮะ มันน่าจะต้องให้เราไปโรงเรียนด้วยนะฮะ อันนี้ค่าความสัมพันธ์นะฮะ คู่มือ Playcat นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือนะฮะ ซึ่งผมไม่อ่านนะ <laughs> แล้วก็ Edit City นะฮะ M ไม่มีอะไร คือตอนนี้เขาเขียนเสร็จหรือยังเนี่ยทำไมนานจังนะฮะ การเขียนเป็นเลเวล1แล้วนะฮะ แต่ว่า มันยังไม่เสร็จนั่นเองนะฮะ เขียนต่อไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีค่าความหิวลดลง แล้วก็มีอะไรอีก การเข้าห้องน้ำมีพลังงานด้วยนั่นเองนะ แต่ตอนนี้มีความสุขแล้วก็มีสมาธิมากนะฮะ เมื่อชาวซอยมีสมาธิจะพัฒนาทักษะ ฟิตเนสและการคิดวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการฟิตเนสวะ <laughs> ฟิตเนสมันต้องใช้สมาธิด้วยเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาใช้แต่กำลังไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาทำการเขียนต่อแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้ จะไม่ไหวแล้วนะฮะ มันค่อนข้างนานเลย ผมจะทำการไปทำกับข้าวก่อนแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่าซอยมันจะเริ่มหิวแล้ว ทำอาหารนะครับ มีสลัดมีแพนเค้กนะฮะเอาเป็นแพนเค้กนี่แหละนะฮะน่าจะอร่อยดีแล้วก็เปิดตู้เย็นมา หาของในตู้เย็นซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆนะฮะแล้วก็มีไข่มีนมมีไก่อะไรเยอะแยะเลย <laughs> เอามาวางนะฮะก็จะกลายเป็นแป้งแบบนี้ ก็จะมีการปอกไข่ใส่นะฮะแป้งกับไข่แล้วก็น่าจะคนนะฮะ คนให้เข้ากันนะฮะ นี่เลยตีแป้งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เนื้อมันละเอียดเข้ากันได้นะฮะ อยากชมตัวเองหน้ากระจกเอาผมต้องการของตัวละครนะฮะ มีการอยากชมตัวเองหน้ากระจกด้วยนะครับ คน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 เสร็จแล้วทำอะไรต่อนะฮะ ก็จะมีการเอาไปเข้าเตาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยวางงี้เหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> วางงี้เลยเหรอแล้วไหนอาหารอ๋อ โอเคขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นึกว่ากระทะเปล่านะฮะ มีแพนเค้กอยู่ในนั้นเลยนะฮะเฮ้ยสมจริงนะฮะ มีอาหารขึ้นมาจริงๆด้วยนะฮะ แล้วก็มีควันมี น้ำมันเดือดด้วยเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็มีสมาธิมากนะฮะซิมที่มีสมาธิ ขอเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้นหน่อยนะฮะ อาหารจะได้เสร็จไวขึ้นนะฮะ เรียบร้อยนะฮะทำอาหารเรียบร้อย เดินไปที่โต๊ะเลย นั่งกิน <laughs> เอาเดี๋ยวตบมือทำไม ตบมือทำไมก่อน <laughs> แล้วก็ กินเถอะกินเถอะ รู้สึกว่าตอนขยับมันจะมีอะไรบางอย่างที่โผล่มา เหมือนกับว่าเป็นเงาด้วยนะฮะถ้าเราขยับเร็วๆนะฮะ อย่างกับการแบบเอาใต้อินสติ้งเลยทีเดียว ใกล้จะอิ่มแล้วนะฮะ มาใครเขากินจนอิ่มขนาดนั้น เอาจานไปเก็บนะฮะล้างจานนะฮะ ล้างจานไปเรื่อยๆนะฮะคูณ2คูณ3แล้วกัน เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเราต้องไปเรียนหรือเปล่านะฮะวันนี้มันวันอะไร อ๋อ Sunday นะฮะ